บีมกับคุณแม่นะคะ เราจะมาแบ่งปันคำศัพท์กันเดี๋ยวคุณแม่รู้ได้ยังไง
แจ๋ว ก็คุณแม่มันสายตา มันตาดอยู่แล้ว
เดี๋ยวนี่ทำการบ้านแล้วเหรอ <laughs> จดมาเนี่ย
LittleBeam Channel.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มากับคุณแม่นะคะ ไปติดตามช่องคุณแม่ได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้คุณแม่บีมทำ YouTube ด้วยชื่อช่องว่า
อาริวัน Channel ค่ะ ท่านต้องติดตามนะคะ เพราะว่าถ้าทุกท่านติดตามช่องอาริวัน Channel ทุกท่านจะได้ความรู้ดีๆ แล้วก็สาระดีๆ มากมายค่ะรับรองไม่พลาดแน่นอน
ช่องเดี๋ยวช่อง คุณแม่มีอะไรบ้าง
มีแมว ช่องคุณแม่จะมีแมวกับหญ้าขัดมอน แล้วก็ที่ลืมไม่ได้ที่ขาดไม่ได้แล้วก็คือส้มตำมันบอกว่ารสเด็ดนะคะ
ตอนนี้ผู้ติดตามเท่าไหร่ละคะ
รสเด็ด 400
ลงคลิปไปกี่คลิปแล้ว
429คลิป คลิปจะเยอะกว่าผู้ติดตามนะคะเพราะลงเผื่อไว้ ทุกท่านสามารถที่จะเลือกดูคลิปได้เลยว่าทุกท่านจะเลือกคลิปไหน ดูวันละ10คลิปยังไม่หมดเลยค่ะเพราะมีคลิปตั้ง400คลิป400กว่าคลิปค่ะ
ใช่ แต่ว่าวันนี้บีมกับคุณแม่นะคะ เราจะมาแบ่งปันคำศัพท์กัน เป็นคำศัพท์ยุคลูกกับยุคคุณแม่
ใช่เลยค่ะ รับรองไม่พลาดค่ะ เราจะนำคำศัพท์ดีๆ แล้วก็นอกจากจะสนุกสนานแล้วก็ยังมีสาระมาให้ทุกท่านได้ชมแล้วก็ได้ฟังนะคะ ทุกท่านจะได้ความรู้จากตรงนี้แล้วก็ความก็เรียกว่าเฮฮาปาร์ตี้วาไรตี้บันเทิงด้วยเอา ต่อเหอะต่อเหอะมันน่ะมันน่ะ
มาเริ่มกันที่ยกแรกเลยคุณแม่
ได้เล
คุณแม่คิดว่าคำศัพท์ที่คุณแม่เตรียมมาบีมจะรู้ไหม
ย ไม่รู้อ่ะ เพราะว่าบีมเกิดไม่ทัน แล้วคุณแม่ก็ไม่เคยใช้ด้วย
เออ ก็ไม่แน่ ก็ไม่แน่ มาบีมก่อนแล้วกันนะ
ได้
คำศัพท์ยุคของบีมตอนนี้คือแบบมันล้ำไปมากคุณแม่คือบีมเชื่อว่าบางครั้งคุณแม่อาจจะแบบฟังแล้วมันไม่มีความหมายที่เรารู้อยู่ในนั้นเลย
จัดไป
คำแรกบ้ง
บ้งเหรอ
อืม
บ้งก็คือโก๊ะ เหลือเดอดาดาหรือไม่ก็ที่มันเกาะอยู่ตามต้นไม้ บ้งแมงบ้งใช่ไหม
อันบุ้ง
โอ้เหรอโอ้ เหมือนกันเนาะ
ความหมายแรกที่คุณแม่พูดอะเกือบถูก คุณแม่พูดว่าประมาณว่าอะไรนะ
โอ้
เหมือนแบบ
โกโก้
โก๊ะโก๊ะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เดอเดอดาดา
ใช่ แต่ความหมายจริงๆแล้วอะมันคือแบบแย่มาก มันบ้ง มันแบบไม่ดีเลยอะไรอย่างเงี้ย
บ้งเท่งอ๋อ โอเคโอเค
มันแย่มากเลยอะ
โอเค
คุณทำงานได้บ้งมาก
โอเค
อะไรอย่างงี้โอเค
อาจจะไม่ทัน
งั้นต่อไปของคุณแม่
ของคุณแม่นะคะ
อืม
ซุย
พี่พอจะรู้ซุยเหมือนแบบช่วย
คือ
แบบทำงานช่วยช่วยซุยซุยอย่างงี้มะ
ดิฉันให้คุณตอบมาอีก2คำตอบแล้วดิฉันจะเฉลย
ซุย
ใช่
ก็ช่วยช่วยไง
เอามันก็คำตอบเดิม
ยังไม่ถูกเหรอ
ไม่ไกลมากเลยห่างไกลความจริงมากเลย
ฮะซุยเหรอ
อ่าฮะ
ไม่ซุยน่าจะแบบ แย่
ยอมเหอะยอมเหอะอยากเฉลยอยากเฉลย
อ่ะ
ซุยก็คือขี้โม้ขี้อวดโอ้อวด
อ๋อนี่คือ
คือซุย
คำศัพท์ยุคคุณแม่เหรอ
ยุค ใช่
อ๋อ
ซุย
คำที่สอง ตาช ตาช
ตาร์ดเหรอคะ
ตาชเออ
ตาร์ดเดี๋ยวขอคิดก่อนนะตาร์ดใช่ไหม
ตาช
ตาร์ดก็คือจ้าบเลิศคือแบบสุด ตาร์ดคือซิ่งแจ๋ว
เดี๋ยวคุณแม่รู้ได้ยังไง
เพราะคุณแม่มันสายตา
It's the motherfucking Eagle Double.
มันตาร์ดอยู่แล้ว
ถูกต้องคุณแม่ทายได้ถูกคือตาชก็แบบแจ๋วเลยโคตรโคตรเท่อะอะไรประมาณเนี้ยความหมายแบบเลิศปังสุด
โอเค อ่า ใช่ ใช่
makeup ของคุณในวันนี้แบบตาชมาก
สุดตาร์ดโดนใจจึ้งอะไรประมาณนี้
เออแต่ไม่ใช่สตาร์ไม่ใช่สตาร์ท
เออไม่
คือตาร์ทอย่างเดียวตาชแต่ว่าต้องตาชอย่างนี้ด้วยคุณแม่
ตาร์ดตาร์ดตาร์ด ถูกต้อง ถูกโอเคโอเค
ตาช ตาช
พอเหอะฉันรู้แล้วเธออย่าย้ำเพราะฉันน่ะตาดมาก
มา
อ่าของฉันนะกะลงก้งเธอนี่มันกะลงก้งมากๆเลย
สอง โอ๊ย กะหล่งโป้งไหม
ไม่กะลงก้ง
วิวเคยพูดแต่กะหล่งโป้ง
กะลงก้งมันยุคคุณแม่ยุคที่คุณแม่เป็นวัยรุ่น
อ๋อโอเคโอเค กะหลงก้งเหรอ
กะลงก้ง
แบบเหมือนประมาณว่า
บีมโคตรกะลงก้งเลย
แบบ โก๊ะอะ
อ่า
โก๊ะแบบทำไมทำตัวกะหลงก้งทำไมทำตัวโก๊ะจังเลย
อ่า อ่าอ่าถูกต้องนะคะ สุดยอดสุดยอดเจ๋งเจ๋งเจ๋งกะลงก้งคือโกะฮา
เพราะว่าถ้าอยู่ในยุคบีมก็ยังใช้อยู่แต่ว่าจะเป็นแบบกะหลงโป้งอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ๋อ อันนี้คือกะลงก้ง
อ่า
แหมบีมนี่โคตรกะหลงก้งเลยอะ
กะหลงโป้ง ก็คือแบบ
อะไรอย่างเงี้ยประมาณ
โกะโกโกะอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ก็โกะฮาฮา อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นอืม
คำที่สามของบีมก็คือซิส
หึ
ซิส
ซิดเหรอ ตายมาเลย ยอมเลย
ซิส
ซิด
อย่างเงี้ยต้องนำเสียงนี้ด้วยแบบซิส
ซีดเหรอรู้ละ ส้มตำ เผ็ด ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ซีดแต่ว่าเป็นซีส
ใช่ไหม
ซีส
ซีดเหรอขี้เก๊ก แย่ผิดอ่ะยอม
ซิสในที่นี้หมายถึงเอาไว้เรียกแบบผู้หญิงเรียกผู้หญิงแบบ sis มันเหมือนแบบว่าพี่สาว
อ๋อ
น้องสาวอะไรอย่างเงี้
มิสซิดอะไรอย่างเงี้ยเหรออ๋อ
ย อ่าใช่ feel ประมาณนั้นแต่ว่าเขาจะย่อเป็นแบบ
อ๋ออ๋ออ๋อฟิล
sis
อ๋อ
แบบ
อ๋อ
sis
อ๋อ
sis ว่าไงสวยไหมอันนี้แบบว่า
อ๋อแต่ไม่ใช่เผ็ดนะ
ไม่อันนั้นมันซีดใช่ไหม
โอเค โอเค
ซีดอย่างนี้
โอเค อืม
อ่ะคำตอบมา
โอ้ เอาแคมตอบอะไรของคุณแม่สิ
ของคุณแม่ไง
เออเดี๋ยวนะคิดตัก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  อะไรเบอร์นี้
โอ้โหง่าย
อะไรจะเบอร์นี้
อะไรขนาดนั้น
ใช่ ง่ายมาก เก่ง เก่งเหมือนแม่
ทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่อะไรเบอร์นี้
เอาเลย เก่งเหมือนแม่
<laughs> คำต่อมาของบีมเลย
อืม
ฮอป
ฮะ
ฮอป
ฮอป
แล้วแบบฮอปอย่างเงี้ย
โอ้โหฮอปคือ
คุณแม่ลองดูดิฮอปอย่างเงี้ย
ตกใจ ตกใจฮอป ตกใจมากเลย
ไม่ใช่
คือ
ใกล้เคียงแต่ไม่ใช่มันคืออาการกั้นเขินแบบ
อ๋อ
เออแบบ
อายอายแบบอายแบบเนี้ยมอายแบบเจอหนุ่มหล่อหรืออะไรเงี้ย
เออ อ่าแล้วแบบฮอป อะไรอย่างเงี้ยใช่สมัยเนี้ยเขาใช้คำว่าฮอปเพราะว่ามีอินฟลูเอนเซอร์คนหนึ่งเขาแบบว่าชอบทำคอนเทนต์มาแล้วเวลาเขาเขินเขาจะ
อืมอะไรอย่างเงี้ย ก็ อืม
วันนี้เธอจะโพสต์ถึงฉันว่าอะไรมั่ง
รักที่สุดในโลก กิฟสวยน่ารักเซ็กซี่ สวยที่สุดในโลก
อย่างเงี้ย
อืมโอเค
ก็เลยกลายเป็นไวรัลเลยคำนี้นะคะ
โอเค อือหือ โอเคของหนูได้ใช่ไหม
ใช่
แบบนี้วืดเลย
แบบนี้วืดก็คือคำว่าวืดเหรอ
อืม อืม
อ่ะจริงๆเหมือนจะแอบแปลออกนะแบบนี้วืด
อย่าแปลออกได้ไหม <laughs> ให้ได้ ให้ได้เถียงกันก่อนได้ไหมอย่าฉลาดขนาดนั้น
วืด
อืม
วืดมันเหมือนแบบว่า
อืม
แบบนี้ก็
อย่าแปลออกสิ <laughs> อย่าแปลออกสิเออเออเออมันต้องยอมกันบ้างไม่ใช่จะฉลาดขนาดนั้นแบบนี้วืดเหรอก็แบบนี้พลาดมากคุณพลาดและ
อะยอมยอมยอม อ๋อวืดแล้วอะไรอ่า
เออคุณวืดแล้วอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้แบบพลาดมากอืม
อืมอืมอืมเพราะว่าเมื่อกี้มันก็
คุณ คุณเมื่อกี้คุณเกือบไม่วืดเออแต่
คิด เออเกือบไม่พลาดแหละ
เออใช่
อ่าคำนี้บิมคิดว่าคุณแม่อาจจะรู้นะชีเสิร์ฟ
อืม อืม ชีเสิร์ฟ อ๋อง่ายมาก <laughs> ประจำเด็กเสิร์ฟอาหาร ผู้หญิง
ผู้หญิงด้วย
ชีเสิร์ฟใช่ไหม
ต้องใส่ชุดขาวปะเป็นอย่างนั้นนะ
แล้วแต่เป็นฟอร์มบางร้านเขาก็ใส่ชุดขาวบางทีก็แดงดำอะไรเงี้ย MK อะไรเงี้ย
ไม่ใช่ชีเสิร์ฟในยุคบิมมันแปลว่าแบบปังมากปังมากปัวมาก
บีมไม่คิด
ชีเสิร์ฟอะ
บีมไม่คิดเองบีมไปอ่านเอาว่าคุณแม่คิดเองนะ
เดี๋ยวคำศัพท์ยุคคุณแม่ <laughs> ที่จดมาเนี่ย
อย่าเคาะสิ
ฉันยังอ่านในโทรศัพท์นะเธอจดกี่ฉบับเนี่ยที่เธอจดมา แต่มัน
ชโนด
ลายมือคุณหมอเนี่ยลายมือคุณหมอเนี่ย ก็นั่นแหละชีเสิร์ฟในยุคนี้ก็แปลว่าแบบปังมากปัวมากแบบ ชีเสิร์ฟมากวันนี้แต่งตัวชีเสิร์ฟมากอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋ออย่างเงี้ยเขาเรียกชีเสิร์ฟไหม
ใช่สิ ไม่แอบไม่เสิร์ฟ เอาไปเก็บหลังร้านก่อนไม่เสิร์ฟ
เอาของใครต่อ
ของคุณแม่
เออคุณแม่ พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
โหง่ายมาก
เอาเหรอ
ทุกวันนี้พี่ยังใช้อยู่เลยพระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
คือ
ก็คือแบบมันเหมือนคำอุทานคำโอ้โหพระเจ้าจอร์จมันยอดเยี่ยมมันยอดเยี่ยมกระเทียมดอง
โอ้ โอเค ก็เหมือนเราสองคน
ใช่
โอเคงั้นผ่านไม่ต้องตอบแล้วมันเร็วมาก
โอเค นี่หมดยังเนี่ยที่เตรียมมา
ยังยังยัง
ของบียังมีอีก
เออ
เออ ชั้นจี
ชั้นจีเมื่อวานเราไปห้างเทอร์มินอลมาเนาะเราอยู่ชั้นจี เราก็ขึ้นไปชั้น
เออ
M ห้างชั้นล่างของห้างชั้น G
มันแปล มันเป็นความหมายที่แบบพื้นเกินไปมะคือมันเป็นคำแบบเปรียบเปยคุณแม่ชั้นจีคือชั้นล่างสุดใช่ไหม
หยุด หยุดใช่ใช่เดี๋ยวยังไม่ตอบ
อ่ะอ่ะ อ่ะ
ชั้น G คือชั้นล่างสุดแล้วก็ทำอะไรหลวยถ้วยที่สุดไม่ได้เรื่องเลย
โอ้โหนี่คือเพิ่งคิดได้หรือ
เพิ่งคิดออกตะกี้คำว่าชั้น G มันอยู่ล่างสุดเราก็จะเอาความหมายนี้มาเปรียบเทียบกับการกระทำของคนเราบุคคลนั้น
ถูกต้องเลย
ถูกต้องนั้นค่ะ
เพราะว่าชั้นจีในเด็กยุคนี้ก็คือแบบต่ำมากไม่ได้เรื่องแบบโหลยโถ้ยมาก
ใช่ คือ ไม่ได้เรื่องเลยใช่ ต่ำมากต่ำเตี้ยเลี่ยดิน
ถูกต้องค่ะเก่งมาก
ใช่ มันก่อยาก
อันนี้เริ่มบ่นไปเรื่อยแล้วก็ได้มีอะไรในใจหรือเปล่า
ขอบคุณแม่นะประเทืองนี่หว่าคืออะไร
ประเทืองกระเทยเหรอ
เออแค่นั้นแหละ ง่ายไหม รักลูกแบบขี้เกียจหาคำพูดที่มัน
ไม่คือบีมอะถ้าประเทืองเขาเนี่ยบีมไม่ค่อยรู้แต่ว่ามันมีเพลงเพลงหนึ่งที่มัน
ใช่ใช่ใช่
นี่มันกระเทืองนี่หว่า
ว้ายว้ายไอ้ปะเทืองนี่หว่า
เออแค่นั้นแหละ
เออนั่นแหละบีมก็เลยรู้
อืมเอาอีกไหม
เออ
คุณแม่ก่อนไหม
บีมก่อนสิเพราะว่าบีมก็เตรียมมาเยอะนะแฟด
อ๋อเลยเลย อ๋อ แฟลตเหรอ
แฟด
แฟลต
ดอเด็กแฟด
แฟลต โมโห ฟาดมึงเลยอะไรอย่างงี้ป่ะ มันได้ไหม
โหให้แฟดเลยอ่ะ
โหให้แฟตเลยมันเลิศมาก
เมาส์กันให้แฟด
อ๋อนินทาคนเก่ง
ทำไมต้องมีคนเก่ง
คือเป็นจอมนินทาจอมพูด
อ๋อ อ๋อ
จอมวิจารณ์เป็นวิจารณ์ที่เลิศ
ที่เลิศด้วย
เลิศสุดอะ ใช่ไหม
ไม่ความหมายของคำว่าแฟดเนี่ยแปลว่าแบบมากล้นหลามคือแบบเมาส์กันให้แฟดเลยโหเขาเมาส์กันให้แฟด
อ๋อ เกือบ เออ อ๋อ
เยอะแยะมากมายเลยเนี่ย
เออเกือบถูกเกือบถูก
ว่าเธอผมหงอกเยอะอะไรอย่างเงี้ยเขาเมาส์กันให้แฟดเลย
เออใช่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  อ้าวใครพูดใครโม้
เขา
อ๋อเขาไม่ใช่เรานะ
ใช่ ไม่ใช่เขาไม่ได้พูดถึงเราแต่เขาแบบเมาส์กันให้แฟดเลยว่า
เรา อ๋อ แต่เราไม่เมาส์กันเองนะ
ใช่ใช่ไม่ไม่
ถึงจะผมหงอกเราก็แกล้งมองไม่เห็นใช่ไหม
ไม่เราย้อมดำแล้ว
โอเค
ตลอดเวลา
อ่ะผ่านไป
แม่บอกคุณแม่
เออคุณแม่เนาะปัด
ฮะ
ปัด ปัด
ตึงปอด
ต้องปัดอ่ะ
แปลว่าแบบปอดแหก แบบขี้กลัวอย่างงี้มะปอด
เดี๋ยวดูคำศัพท์มันกัน ใช่ขี้ขาดถูก
เอ้า
<laughs> ถูก ไม่ต้องแล้วไม่ต้องสาธยาย
ไม่จริงๆแล้วมันอาจจะแค่แบบปอดปะ
ป๊อตโหอีนี่มันป๊อตมากเลยอ่ะมึงอะโคตรป๊อตเลยอะป๊อตเขา
ต้องปอด อ๋อปอดปอดโคตรปอดเลยอ๋อ
ไม่เออป๊อตป๊อตไม่ใช่ปอด ปอดนะสั่งขี้มูก
คำสุดท้ายของบีมแล้วก็คุณแม่นะคะ
เออใช่เออ
.com
.com
ใช่ .com
.com
อันนี้ .com มากเลย
โคตร .com อีนี้จุดเยอะ หน้าเป็นสิว เออมัน dot ไง dot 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 com
ไม่ .com แปลว่าแบบเสนอหน้าเซ่อซ่าเสนอหน้ามากเลยทำตัวแบบ
อ๋อ
.com มากเลย
แต่ไม่ใช่ .com จุดนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แต่ว่าแบบเป็นการเสนอหน้าอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือศัพท์เด็ก
อ๋อ อ๋อ
Gen Z
โอเคนึกว่าอีนี่หน้าดำเป็นฝ้า
เอ๊ะ ก็คือเด็กเด็ก Gen
เป็นจุด
ลุกเราอะเอ้ยยุคเราอะไรประมาณเนี้ยอ้าวคุณแม่คำสุดท้ายของคุณแม่
คำสุดท้ายคุณแม่นะคะ อีหยังเนาะบัดนี้เนาะ
มีนับแต้มให้ไหมลืมให้ทุกคนนับแต้มให้
โอ้ยคิคุอาโนเนะ
น่ารักจบทุกวันนี้ยังใช้อยู่เลยคิคุอโนเนะนี่ทำการบ้านแล้วเหรอ
ไม่ใช่ผิด
ฮะ
กุ๊กกิ๊ก กุ๊กกิ๊กไม่ใช่น่ารัก
คิคุอโนเนะน่ารักกุ๊กกิ๊กมันคือคำเดียวกัน
อ๋อเหรอ แต่ไม่ใช่กุ๊กกิ๊กขี้เล่นขี้อ้อนนะพี่มาแม่
อ๋อโอเคยอมแพ้ก็ได้อะ
แม่อยากได้ไอโฟน
ไม่อยากได้
2อะไรอย่างเงี้ย
ไม่อยากได้ iPhone 2
สองเครื่องสองเครื่อง
อ๋อ
LittleBeam Channel.
แต่คุณแม่รู้ไหมว่าเด็ก Gen Z สมัยเนี้ยคำศัพท์ยากกว่าเดิมอีก
ใช่
บีมยกตัวอย่างนะ
อืม
เด็ก Gen Z สมัยนี้ที่บีมแบบไป search แล้วไปเจอมานะคุณแม่คุณแม่รู้ไหมว่าเหยินในภาษาของเด็ก Gen Z คืออะไรเหยิน
ไม่รู้แต่ภาษาคุณแม่ตอนคือฟันเหยิน
ของเขาก็คือแบบอาการที่เราหุบยิ้มไม่ได้
ก็นั่นแหละไม่อันเดียวกัน
ผมนี่เหยินเลยครับประมาณแบบ
มีมีอย่ามีท่าทีประกอบได้ไหมมันเหยินมาก
แล้วก็ลอนกีกี้
ลอนกิกกี้แล้วคืออะไร
ลอนกิกกี้มากแม่นี่บียังไม่รู้เลยนะยังต้องเปิดดูอะ
เออเหรอเออ เอาไว้ไม่ต้องเฉลยเพราะว่า
เฉลยเหอะ
เราจะต้องมีอะไรที่จะต้องมาถามกันอีกในคลิปหน้าแต่
ไม่จะเฉลย
ดื้อมากเลยก
ลอินกิ
กกี้มากเลยอ่ะ
ลอนกิกี้คือแบบไม่เป็นไปตามที่คิดแล้วก็เป็นลูกท่านทูตปะเนี่ย
คือยังไงทำอะไรไม่เป็น
สายลับหรือหนอนบ่อนไส้
เออ อยากจะฟังศัพท์คุณแม่ตอนคุณแม่เป็นวัยรุ่น
นิดหนึ่ง
อ๋อ ยอม
อินดี้ปีลึก
อินดี้ปีลึกเลย
อินดี้ปีลึกแปลว่าเข้าไม่ถึงไม่เข้าใจสิ่งที่พูด
อืม
สตีล่าแมคคาแมคขาด
โอ้
สตีล่าแมคขาดแปลว่าไม่มีสติสมองเบลอโหคุณแม่คำศัพท์ยุคนี้มันยากมาก
โหถ้าขนาดนั้นคุณแม่คือไม่พูดกับใครดีกว่าคุณแม่ฟังเขาไม่รู้เรื่องละ
อืม อืม
แต่ว่าถ้ายุคคุณแม่นะเพราะคุณแม่เป็นคน อีสานมันจะมีคำศัพท์
อ่า
แบบที่ทุกวันนี้ก็เด็กอีสานก็อาจจะไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมคือ
จริงปิงจางปัง สลอเซแล
อันนี้มันเป็นคำศัพท์ที่คุณแม่แต่งขึ้นเองเลยป่ะแบบว่ามันดู
ไม่ มันเป็นคำศัพท์ตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่น
อืม
จริงปิงจางปังสลอเซแลกระดอกกระเดี่ย
แปลว่า เฮ้ยทำไมมันยาวกระดอกกระเดี้ยนี่เคยใช้อยู่แบบโอ้ย
ตายบ่วันหนึ่งเอา อืมบีมนั่นแหละเคยใช้กระดอกกระเดี่ยบีมไม่รู้จักศัพท์หรอกแต่บีมชอบพูด
กระดอกกระเดี้ยอะไรอย่างเงี้ย ชอบพูด
เออแต่บีมไม่รู้ความหมายอ่ะเออแต่
ไม่รู้ความหมายมันแปลว่า
อืม
คือเหมือนเราเอามาแค่สมทบประโยคนั้นเฉยๆไหมคุณแม่
ใช่ใช่อืมถูกต้อง
แต่อันดับแรกเลยก่อนจะปิดรายการ
อือหือ
ลืมบอกสิ่งที่ผิดพลาดอย่างหนึ่ง
คือ
คุณแม่ใส่เสื้อกลับด้าน มาตลอด
ไม่เป็นไรทางม้าลาย
มองไม่เห็นเนาะ
เออทางม้าลายเขาจะเดินฝั่งนี้ก็ได้เดินฝั่งนู้นก็ได้ฉะนั้นแล้วมันไม่มีผลกับเสื้อเพราะมันคือทางม้าลาย
โอ อ๋อ โอเค
จบเนาะ
เป็นคนมีเหตุเพาะพูดจาดีมีเหตุเพาะนะคะ
อ๋อ ถูกต้องเห็ดละโงกก็มี แกงอร่อย
โอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ใครรู้คำศัพท์ที่คุณแม่พูดหรือที่บีมพูดก็สามารถแบบคอมเมนต์ลงใต้คอมเมนต์นี้ได้นะคะหรือว่าใครมีคำศัพท์แปลกๆใหม่ๆเพิ่มเติมก็แบบลองมาเมนต์กันได้สำหรับวันนี้บีมก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง LittleBeam Channel ด้วยค่ะเดี๋ยววันนี้ให้คุณแม่ปิดรายการ
ได้เลยค่ะ ค่ะปิดรายการปิดเลยค่ะบ๊ายบาย